สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ bikevibe ช่องที่พาเพื่อนๆไปอัปเดตเรื่องราวใหม่ล่าสุดในโลกของมอเตอร์ไซค์สำหรับวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Yamaha MT-15 V สอง สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวและกำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากสายเน็กเก็ตไบค์ซึ่งบอกเลยว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับความดุดันที่ไม่ธรรมดา และยังถูกปรับปรุงรายละเอียดของลายจุดให้ตอบโจทย์ทั้งเรื่องการขับขี่และภาพลักษณ์ที่สปอร์ตมากยิ่งขึ้น MT-15 V สอง ถือเป็นมอเตอร์ไซค์ที่สานต่อความสำเร็จของตระกูล เอ็ม ที Series ที่ขึ้นชื่อในเรื่องการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ ไฟหน้าสุดโหดทรง Transformer ยังคงเป็นจุดเด่นที่สร้างความแตกต่างได้ชัดเจน พร้อมกับการอัปเกรดระบบไฟเป็นเลดรอบคันช่วยให้ทั้งความสวยงามและความปลอดภัยในการใช้งานเวลากลางคืนดีขึ้นกว่าเดิม ตัวถังได้รับการปรับปรุงเส้นสายให้เฉียบคม มีความกระชับและให้ความรู้สึกดุดันเหมือนสัตว์นักล่าตามคอนเซปต์ Dark Side of Japan ที่เป็น ดี เอ็น เอ หลักของตระกูล เอ็ม ที เครื่องยนต์ที่ให้มาใน Yamaha MT-15 V สอง สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี เอส โอ เอช ซี สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมเทคโนโลยี วี วี เอ หรือ Variable Valve Actuation ที่ช่วยให้มีกำลังแรงในรอบต้นและรอบปลายได้อย่างสมดุลให้กำลังสูงสุดประมาณ สิบแปดจุดสี่ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดที่ สิบสี่จุดหนึ่ง นิวตันเมตรที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์ หก สปีดพร้อม Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและลดอาการล้อล็อกเวลา change เกียร์ลงต่ำแบบกระทันหันทำให้ขี่สนุกและมั่นใจมากขึ้นช่วงล่างก็จัดเต็มโดยให้โช้คหน้าแบบ upside down ขนาดใหญ่จาก เค วาย บี ที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงและการควบคุมที่ยอดเยี่ยม ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวที่ปรับค่าพอ preload ได้ ทำให้สามารถปรับเซตให้เหมาะกับการใช้งานแต่ละสไตล์ เบรกหน้าเป็นดิสเบรกขนาดใหญ่พร้อมคาลิเปอร์คุณภาพสูง และเบรกหลังดิสเช่นกันพร้อมระบบ เอ บี เอส ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือทางไกล ล้อและยางที่ให้มาก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วจับคู่กับยางหน้าขนาดเศษ หนึ่งร้อยส่วนแปดสิบ และยางหลังขนาดเศษ หนึ่งร้อยสี่สิบส่วนเจ็ดสิบ ที่ให้ความมั่นใจในการเข้าโค้งและการยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะขี่บนถนนเรียบหรือในสภาพเส้นทางที่คดเคี้ยว ดีไซน์แฮนด์บาร์กว้าง และตำแหน่งเบาะที่สูงประมาณ แปดร้อยสิบ มิลลิเมตร ทำให้การควบคุมง่าย และมีท่านั่งที่สบายสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบ มาพร้อมฟังก์ชันการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Y Connect Application ที่สามารถแจ้งเตือนการโทรสถานะแบตเตอรี่และข้อมูลการบำรุงรักษารวมถึงยังสามารถดูข้อมูลการขับขี่ได้อย่างละเอียด ทำให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบความล้ำสมัย สีสันที่วางจำหน่ายใน Yamaha MT-15 V สอง สอง พันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายเฉดสีเช่นสีดำด้านสีเทาเหลืองและสีน้ำเงิน Racing Blue ซึ่งแต่ละสีถูกออกแบบมาให้เข้ากับคอนเซปต์ความดุดันและทันสมัยสำหรับราคาจำหน่ายของ Yamaha MT-15 V สอง สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทในประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ได้รับ ทั้งเทคโนโลยีเครื่องยนต์ วี วี เอ ระบบช่วงล่าง Upside Down และการออกแบบที่โดดเด่นทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหามอเตอร์ไซค์เนคอเก็ตไบค์ที่ทั้งแรง ขี่ง่ายและมีดีไซน์สวยทันสมัย Yamaha MT-15 V สอง สองพันยี่สิบห้า จึงกลายเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ตอบโจทย์ทั้งมือใหม่และผู้ที่ชอบความเร้าใจในการขี่ ทุกอย่างถูกออกแบบมาให้สมดุลทั้งสมรรถนะ ความปลอดภัยและภาพลักษณ์ที่ดุดันสมชื่อ เอ็ม ที เพื่อนๆที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์คันใหม่เพื่อใช้งานในชีวิตประจำวันหรือแม้แต่เพื่อความมันในการขี่บนเส้นทางที่หลากหลาย รุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ และนี่คือรายละเอียดของ Yamaha MT-15 V สอง สองพันยี่สิบห้า ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม bikevibe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆของวงการมอเตอร์ไซค์ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ